พี่น้องงัวน้อยก้อยแขนแขนจักหน่อยเลยนะคุณแม่นะ
เอ็ดแขนแซ่บๆกันนะมื้อนี้ ปรุงก่อน
เพีย
เลือดสักนิดหนึ่ง โอ้
โอ้อย่าอย่าเผ็ดเลยเด้อคุณแม่
สะใจ
เออนี่แหละ งัวน้อยเกือกต้ม แบบแขนแขนว่าซั่นโอ้โห
นี่ละ
อ๋อ
อืมอวดตัวอวดตัวบ่
อันนี้เป็นขี้ตมเลยบาดนี่ โอ้เอา
นี
มาแนวนัวแนวนั่ว
แนวแสบแนวนัว
เอาอีกมันเกือกตมมาท่านพ่อเอาลงไป
แมน
ขี้ขี้ตมท่านได้เปียกพ่อจัดไปอีก
นี่ ขี้ต้มกับท่านในเปียก
มันท่านได้แดงพ่อ เอาเอาพ่อละทำหนึ่งเอามาเอามาเอาเงือหน่อยมาลงพี่น้องเนื้อเฮากับมือนี่ โอ้มีมีผักกิริวพร้อม
นี่ละ แมนจ้าแมน ต้องเอาให้ครบ
อืม
อืม ใส่ไป
เอาเกลือต้มไว้ก่อนแล้วเถอะ
แมนจ้ะโอ้ยตับเหลี่ยมยบยบพอเลย
อ่า เอา
อืม นี่ละ มันไม่ค่อยถือใจวัยรุ่น บางคนก็มักซอยบางมันบ่สะใจนะ
ว้ายแน่ก็มักบางๆได้เลยบ่มักหนาปานใดเด้แม่ เอาบางๆอืม เอาละนี่แหละ
อืม นี่ละ งัวน้อยมันก็ต้อง เป็นแบบนี้ละ
เอา
อืม
เอาเกลือต้มไว้เลยบาดนี่ โอ้โห เอา นี่แหละแคนๆมานี่แหละงัวน้อยก็เติมไปแคนๆนะ
สุดยอดบ่บัดนี้
อืม
สิเอาคมส่ำใด
อืม
ก็ได้ หรือสิเอาคมเพราะอำลำก็ได้
รส รสจัดๆไปเลยแม่ โอ้ยกับแก้มกับแก้ม เอาบักสองเศร้ามาพี่น้องเอ้ย
กับแก้ม <laughs>
บักสองเศร้ามาแบบนี้
เป็กเป็กจักหน่อยก่อนเฮาจังค่อยนี่เนาะจังค่อยกินเนาะ
อืม อ่าอ่าจัดไป เอาที่มายัง
นี่ละ อือหือ
สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ับผมมามากิน โอ้โห
มื้อนี้กิน งัวน้อยเกือกต้มจ้ะ
งูน่ะเกือกต้ม
แคนๆบ่
แบบเคียนๆแต่ว่าคุณแม่ผมใส่ เลือดเต็มกระจายเลยครับผมมาเอามันแบบนี้แหละแขนเนื้อ เลือดกระจายเอาจัดไปพี่น้อง อือหือมื้อนี้เอาหนักๆกันหน่อย ป๊าดส่วนผู้ชมเลย
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
เอาไปแทรกกินลงมือดี อ๋อ
มาได้อจ้าเด้อพี่น้องตั้งแก่ตั้งใจมานี่
อืม อืม
สัตว์งัวน้อยเกือกต้มละสลัดมื้อนี้
อืม ส่วนออกไป
โอ้โถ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 
มือล่ะ
<laughs> นี่
อือหือื
อ ม
อืม นัวแซ่บ อืม คุยไปเลยตับ ตับคำผมผมโอ้โห เดี๋ยวจุงมากูละพยายามพี่น้องเลย อือหือ อืม
อืมอืม
อืม กินแบบนี้มันต้อง เน้นๆเลย
โอ้กินกับหอม สุดยอดเลย หืม มองกลางมันแข็งกว่า มองนี่มันซึมไปยุคข้างๆมันนะ
คุณแม่ใส่เลือดไหลหมดเลยมันมันเกือบตมแล้ว
อืม
งัวหน่อยลงน้ำแล้วแบบนี้ อืม
นี่ละยายน้องมักแบบนี้ล่ะ
โอ้
คนเข้ากันดีๆตีละพ่อ นี่ละ
ศอกนี่ไหม
อ่า
โอ้ ศอก
นี่ละ ถ้วยขึ้นมาตัวบัดนี้ อืม
อืม โอ้ย อย่าจุงมากุลาพญาพี่น้องเลย
เกี่ยงไม่ห้อย จัดการให้เบิ้ง นี่
โดนจับแบบนี้ครับ เราขาจะเพกพี่น้อง ตามไปเลย อืม
เราขาวก็สิได้มูบอีกละ
เป็นเดี๋ยวเป็นยา
อืม อืม
อืม หอมตามมา อืม
นี่ก็ขอบคุณขอบคุณ พี่น้องมาอุดหนุน เต็มคือเก่า
ทั้งไกลทั้งไกล
จ้ะ
ประจวบ สนามบิน
ประจวบมาตั้งเมื่อวานนี่มาพ่อเมื่อวานบ่ได้กิน
บ่ได้กินวันอาทิตย์
พักโรงแรมซะก่อนว่าซั่น <laughs> นอนโรงแรมคืนหนึ่งมื้อนี้มาจัดเต็มเลย
แกจิม เอาอูใส่ขวดกลับบ้านอีกเอา
<laughs> เยน้องกับนายหอยก็ขอบคุณหลายๆด้วยกันเด้อ เอฟ ซี เยน้อง เอฟ ซี นายหอยมีแต่คนมีน้ำใจทั้งนั้น อืมครับ
ห้องกับบ่ได้เปรียบเพิ่น
จ้า
อืม
ต่างคนต่าง
อืม
ให้ซึ่งกันและกัน
อืม
ให้น้ำใจนะพ่อเนาะ
แมน เป็นห้องกันบ่เปรียบกันมันก็คบกันยืนยาว น้ำซึมบ่ทรายค้าขาย ธรรมดา อืม
อืมผมมาแกน้อง สามสิบเกียก <laughs> แกงในห้อยเห็ดเงี้ยวๆเห็ด <coughs> อู้อยู่อู้หยะ
ใช่กินได้ที่เรา
สุดท้ายยายนุ่งก็ได้กินผู้เดียว อืม
ลองเออ
แบบหวานๆพอ
กินหลายตอนแล้ว
โอ้บกพริกเผ็ด อืม
อืม กำลังฆ่าโค้งมันใหม่ๆเนาะ ดึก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 แห้งคักเลยครับผม
เพียเพิ่นผสมได้ป่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวน้องไปเห็น
อยู่ต้มอยู่ใส่อยู่กลางดงมันนี่ต้มเนี่ย
เพิ่นเพิ่นรีดออกจากกันใส่อ่อนไหม
อืม อืม
ใส่สุดไหมบุ้ย เทพพริกใส่เทพข้าวคั่วใส่
มันก็จับกอกใส่ปากตัว
กลับไปรักเหงาน้ำเพิ่นอยู่คือกันเลยแซ่บแซ่บ
อ่า โอ้เผ็ด พี่น้องอ่ะ อืมมันจับแล้ว
ตับหวานคักมัน
อืมอืม
เลือดยังหยดติ่งๆอยู่สุดยอดเลยความสด อืม
โอ้ฮ้อน
อืม
เอาล่ะพี่น้อง โอ้แซ่บครับ
แสงแดดกำลังแงตา
อืม
เก็บร้านแล้วเขาจะกินต่อพ่อ เนาะ
ให้ได้พี่น้องเบิ่งซื่อๆกินให้เบิ่ง
จ้ะ
กินแซ่บกินนัวส่ำใด อืม กินได้บ่ไม่เฮ็ดให้แต่คนอื่นเขากินรับรองว่ากินได้แน่นอนครับผมแซ่บสดใหม่ อ่า กินพอประมาณ
อีกคำหนึ่ง
อืม
<laughs> ยายต้องจอง
โอ้ย น้ำ
อืม
ฮ้อนไรเข้าตรงเข้าตาบ่ล่ะ
จับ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 
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แหละครับอยู่ดีแม่กันทุกท่านนะครับเด้อสวัสดีครับลูกคุณมากินข้าวทุกคนครับผมสุขภาพจะแข็งแรง